สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Roblox วันนี้อยู่กับผม Channel สามสี่เก้าสาม นะครับ วันนี้จะมาเล่นด่านเจ้าหัวโตนะครับ โคตรเสียว โคตรสนุกโคตรมัน แล้วนี่ทำไมมาโผล่อยู่ตรงเนี้ย หลุดเหรอ โอ้มีตังอยู่ศูนย์เหรียญซื้ออะไรไม่ได้เลย เราไปกันดีฝ่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เออหล่นนะครับ ไปดิเจ๊ เจ๊หัวแดงไปดีไม่กล้าไปหรอ ไปทางนี้เลย เราก็ไปกระโดดชิดๆ มันจะโผล่มาฝั่งนี้ จ๊ะเอ๋ โอ้ย รอดแล้ว รอดแล้วหนึ่ง จะไปทางไหนต่อจำไม่ได้แล้ว อุ้ย อุ้ยตาย อุ้ย แตก อุ้ย ต้องเริ่มใหม่อีกแล้ว โดนเจ้าหัวโตจัดการ เจ๊มายืนอยู่ได้ตรงนี้ เราควรจะไปได้แล้วเจ๊ อุ้ย เจ้าหัวโต อุ้ย เอ้า ทำไมถึงโดน เดินมาต้องไกลแล้วนะ ไม่ ไม่ยอม เมื่อกี้ไปไกลมากเลย ทำไมถึงได้โดน แอบดูก่อน เจ้าหัวโตอยู่ที่ไหน เฮ้ย มันมาแล้ว มันมาแล้วทุกคน โอ้ย มันเร็วมากเลย โอ้ย มันตามมาแล้ว ตามหลังมาติดๆเลย โอ้ย รอด้วย โอ้ย โอ้ย ทำไมมันเร็วเช่นนี้ เราไม่ยอม เราต้องไปให้ได้ ผ่านเขาวงกตสุดโหดและอันตราย ลงไปเลย อ้าว ทำไมมายืนอยู่ตรงนี้ใครเนี่ย อุ้ย อุ้ย ไม่ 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 โอ้ย โดนอีกแล้ว โอ้ย แตก โอ้ย วันนี้ฉันจะผ่านได้ไหม เราไป ใครไม่ไปฉันจะไป โอ้ย เจ้าหัวโตแอบอยู่นู่น ด่านนี้แล้วเฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว อ๋อฮะข้าผ่านมาได้หนึ่งจุด ใครเนี่ย โอ้ ชุดเท่จังเลย ข้าจะไปแล้วนะ อุ้ย ไม่ ไม่ ถึงตรงนี้เราต้องไปตรงไหนต่อ ข้าจำไม่ได้แล้ว เราจะไปเจอเจ้าหัวโตดักอยู่ข้างหน้า โอ้ย มันตามมาติดๆเลย มันตามมา โอ้ โอ้ย แตกอีกแล้ว โอ้โห เริ่มใหม่โคตรไกลเลยนะครับ เจ้าหัวโตไปนู่นแล้ว เราต้องรีบเดิน อุ้ย อ้าว ผมไม่เข้าใจว่าทำไมเราถึงได้โดนได้เราอยู่ห่างตั้งไกล โอ้ ยากพอสมควรเลย เฮ้ย มันมาอีกแล้ว โอ้ย เกิดอะไรขึ้น โคตรจะกดดันเลย ผ่านไม่ได้ตรงนี้ มันดักอยู่ตรงนี้อีกแล้ว โอ้ย จะทำยังไงดี มันช่างยากเย็นซะเหลือเกิน เราไปทางนี้มั่งดี ทางนี้เป็นยังไง โอ้ย โอ้โห มันไวมากๆเลยนะครับ โอ้ย ทั้งเสียวทั้งกดดัน เครียด อุ้ย อะไรอ่ะ ทำไมถึง มันถึงได้ว่ามาหาเราได้ มันเล่นยากมากๆเลยนะทุกคน ว่าไงล่ะฮาริสไปถึงไหนแล้ว ไปถึงด่านที่สองยัง
ยังเลย
อยู่ไหน
ตามหลังไปเนี่ย
อุ้ย โอ้ย ทำไมเราถึงกระโดดไม่หนีไม่รอดสักทีนึง ไม่ เราไม่ยอม เราจะไปต่อ โอ้เหนื่อยแล้วเนี่ย โดดขึ้นโดดลง ตายแล้วเกิด ตายแล้วเกิด เกิดแล้วก็ตาย เจ้าหัวโต ปล่อยให้ข้าได้ไปเถอะ อุ้ย โอ้ย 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 ไปแล้ว ข้าไปแล้ว ตรงนี้หนึ่งตัว โอ้ย ไม่ โอ้ย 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 โอ้โห สองตัว สองหัวติดติดกันเลยแบบนี้ขี้โกงชัดๆเลย ไม่ได้แล้วแบบนี้ โอ้โห โคตรตึง เจ้าหัวโตมันโคตรตึงเลย โอ้เมื่อกี้ โอ้ยไม่ โอ้ย กระโดดไม่พ้น โคตรน่ากลัวเลยทุกคน
เออเหนื่อยแล้ว วันนี้จะผ่านได้ไหม เฮ้ยเราถึงสีแดงได้แล้ว แต่ว่าเราจะผ่านไปยังไง มันอยู่ตรงนี้สองหัว อุ้ยเอ้าไม่ มันขี้โกงเกินไปแล้ว มันขี้โกงเกินไปแล้วจริงๆ ว่าไงล่ะ ไปด่านที่สองได้ยัง โอ้ย ไปไม่พ้นไม่รู้จะทำยังไงแล้วปวดหัว ไปแล้วโอ้ยรอด้วย เพื่อนรอด้วย โอ้ย ตายคู่ อะไรครับเนี่ยโอ้ยเพื่อนไปเร็ว เพื่อนวิ่ง เพื่อนต้องมาเป็นตัวรอดให้เราเพื่อน เออเพื่อนไปตายก่อนเลย นั่นแหละเพื่อน นั่นแหละเพื่อนรอมันไว้ เพื่อนรอมันไว้ เพื่อนรอมันไว้ โอ้ย แตกสาม <laughs> โอ้ยมันตึงจริงๆเลยเจ้าหัวโต เฮ้ยมันดักแล้วมันดักมันดัก มันดักซ่อนแอบมันดักซ่อนแอบนะครับ ตอนนี้หนึ่งหัวเฮ้ยตามหลังมาติดๆเลย โอ้โอ้จะไปได้แล้ว
โอเค เดี๋ยวเราขอผ่านไปที่ด่านที่สองก่อนนะครับ โอเคนะครับ โอ้ยพอจะผ่านมาถึงตรงนี้ได้ โคตรหวาดเสียว ดูดิเจ้าหัวโตมันดักเต็มไปหมดเลย แล้วเนี่ย ทุกคนคิดดู มันผ่านไปได้ไหม มันผ่านไปไม่ได้นะครับ ทุกคน เราจะเห็นซอกเล็กๆตรงนี้ไหม เออ นั่นแหละ เราไม่ต้องลงไปทางนี้นะ พอลงไปให้ไปซ้ายไปขวายังไงก็ไปไม่ได้อยู่ดี เออเอ้ยนั่นแหละ เอ้ยมีคนจะกระโดดขึ้นมาเอ้ยไม่ใช่เพื่อน นี่ตามตามมาไปทางนี้ ตามมาเร็ว เพื่อนเร็ว ขึ้นมา save เออนี่แหละ ไปเลยเพื่อนไปก่อนเลย <laughs> เพื่อนไปก่อนเลยเพื่อนโดดไปดิ เพื่อนไปดิ เอาไปไปเราจะไปให้นายดูเอง ชุบ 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 เออตายหัวที่สามนะครับ มีคนเพิ่มมาเป็นเพื่อนโอเค เรารับนายเป็นเพื่อนแล้ว นี่นายตามเรามาโดดทางนี้ โดดทางนี้โอ้ตายหัวที่สองนะครับตายคู่อีกแล้ว เราจะผ่านได้ไหมเอ่ยเอ้ยมันกำลังเผลอมันกำลังเผลอไปเร็วเอ้ามันหันมาได้ยังไงกัน ไม่เราไม่ยอม เราต้องไปให้ได้โอ้ยเพื่อนล่อมันไว้ให้หน่อย โอ้ยเพื่อนล่อมันให้หน่อย เราจะผ่านไม่ได้นะเพื่อนเพื่อนจะทิ้งเราไปแบบนี้ไม่ได้ โอ้ยโอ้ฉันจะทำยังไงดี มันอยู่กันสามหัวเลยเพื่อนเออเพื่อนล่อไว้นั่นแหละขอบคุณมากเพื่อนไปเร็วเพื่อนมาเร็วเพื่อนมาเร็วเพื่อน เพื่อนเพื่อนมาเร็ว เพื่อนอยู่ไหนเอาเพื่อน <laughs> เพื่อนตาย <laughs> เราจะรอนายดีไหมเพื่อน เพื่อนไปซ้ายเพื่อนไปฝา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 โอ้ยเราก็ไม่กล้าลงไปล่อมันกันเพื่อนเรากลัวไปเริ่มใหม่ <laughs> แตกสองดูนะครับ มันยากจริงๆทั้งยากทั้งตื่นเต้นเลยนะครับ ฝาซ้ายฝาซ้ายฝาซ้ายฝาดิเฮ้ยเพื่อนโดดมานั่นแหละขึ้นมา ขึ้นมาเย้ไปเพื่อนเราไปรับตังค์กันเถอะโอเคได้สิบเหรียญไปผ่านประตูไปเลยเพื่อนไปเลยเอาเพื่อนเราเหมือนค้างเลยว่าอ๋อรอแป๊บหนึ่ง stage สองนะครับ เรามีตังค์สิบแล้วแต่ว่าเราก็ยังไปซื้ออะไรไม่ได้เลย เราต้องไปทางนี้ ด่านนี้ช่างแสนจะกดดัน เราจะต้องล่อมัน เนี่ยนะครับมันอยู่ตรงนี้ครับ มันกำลังมันกำลังเผลอมันกำลังเผลอเราไปเลยครับมันกำลังเผลอ มันเผลอแล้วไปเลย เย้เอา มันมาได้ยังไงเมื่อกี้เห็นหัวมันติดอยู่ไม่ใช่เหรอ บอกให้มันไวๆหน่อย เอาไหม เขาวงกตนี้มันช่างน่ากลัวซะเหลือเกินต้องไปทางไหน
ทางนี้
ทางนี้
ไปทางนี้
เดี๋ยวทางนี้ อ๋อเราต้องไปล่ออีกหัวหนึ่งใช่ไหม หัวนี้ใช่ไหมแล้วเพื่อนมึงล่อไว้เอาเพื่อนมึงตายเฉยเลย จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ อุ้ย ตกใจมันไม่ยอมเดินมา เฮ้ยมันมาแล้วทางไหนเร็วเร็วเร็วตรงนี้แหละ ทางไหนต่อ เฮ้ยทางไหนต่อแล้ว อุ้ย
วิ่ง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 ดิ
โอ้ย นี่คือจุดมาร์กอีกจุดหนึ่งใช่ไหม โอ้โหทีนี้เราตายเราก็จะเกิดตรงนี้อันนี้ไปชิดไหน
คลิปนี้
ชิดกำแพงไปเลยทุกคนโอ้ย แล้วก็ชิดข้างใน ฟูบโอ้ย โคตรไวเลย ไม่ไม่เราไม่ยอม ชิดฟูบ ฟูบแล้วก็อีกทางหนึ่งโอ้ยเกือบออกไม่ทันมีหรือเปล่า ทางนี้เราจะไปไหนขอดูหน่อย
ชิด
ชิดกำแพงวูบโอ้ยไปไหนโอ้ยโอ้ยโอ้ย ทำไมเป็นอย่างนี้
ตรงนั้นต้องไปไหนบอกเร็วๆหน่อย
ไม่ต้องชิดกำแพง
คิดกำแพงไหนล่ะ
อันนี้ชิดกำแพงก่อนก็หยุดดู
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย มันต้องตรงไปหรือเปล่า
ใช่
เอาไม่บอกแล้วครับยืนทำอะไร โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเลยมันเร็วมากเลย ไปไป โอ๊ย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 ทางไหนโอ๊ย
ชิดกำแพงนี่เลย
ไม่ทันนะครับมันไวมากเลยมันเป็นแผ่นเลื่อนๆ
ชิดกำแพงไม่ต้องจับกำแพง อันนี้ชิดกำแพง
ชิดกำแพงฝั่งขวา
อ๋อ ทีนี้เราต้องทีนี้เราต้องตรงแล้วโอ้จ้าเอ๋เพื่อน ต่อยกันเปล่าเล่าแน่จริงก็เดินมาสิฮ่าฮ่าฮ่า แล้วทางนี้เราจะไปไหนต่อ เราจะมาโผล่ข้างหลังมันหรือเปล่า เฮ้ยเราเจอจุดสีเขียวคืออะไร ฟึบ มาร์คที่สามเหรอ เฮ้ยอันนี้ไปยังไง อันนี้น่าหวาดเสียวมากเลยเจออีกแล้ว เราต้องไปทางไหน เฮ้ยบอกทางก่อน
เอาป่าไม่ได้กดเขาชื่อหนู
เย้ เรามาถึง
ป่าได้กดเขาชื่อชื่อหนูไหมเนี่ย
stage ที่สามแล้ว นี่นะครับทุกคนด่านนี้ ด่านที่ผ่านๆมาว่ายากแล้ว เจอด่านนี้เข้าไปโคตรยากเลยนะครับ ดูดิ เราต้องผ่านไป โหยากมากๆ ขออันนี้อีกหนึ่งด่านนะครับ ไปเลย เรามีอยู่ยี่สิบเราทำอะไรได้มั่ง ซื้อหน้ากาก ซื้อปีก ซื้อปีกไปทำอะไร ไหนๆก็เล่นแค่นี้แล้วซื้อปีกแล้วกัน อ๋อเรามีปีกแล้วนะครับ แต่เราบินไม่ได้หรอก หรือเราอาจจะบินได้ก็ได้ โอ้ดูสิ มันมาสองหัวแล้วมันโคตรขี้โกงเลยนะครับ เราจะต้องหนี โอ้ยเราจะเจออีกแล้วไอ้หัวโต หัวโตเราไป เฮ้ยหัวโตโหไปเลยเลย โอ้ย โอ้ยบินบินบิน อันนี้นะครับ ไปทางไหนจำไม่ได้แล้ว โอ้ยไอหัวโตหลุดมาจากแผ่นนี่ได้ยังไง โอ้ไม่ไหวเลย เอ้าปีกเราหายว่ะ โอ้ถ้าเราซื้อ แล้วเราตายเราใช้ปีกได้แค่ครั้งเดียวเองเหรอ ไม่มันขี้โกงไปแล้ว อย่ามายุ่งกับฉันไอ้หัวโต โอ้ยไม่รอด ฉันชักจะหงุดหงิดกับพวกแกแล้วไอ้หัวโต แกไม่ทำให้ฉันผ่านไปได้เลย แกมาดักอย่างนี้ไม่ได้ แกดักตรงมุมสองหัวสามหัว ขี้โกงไปแล้ว โอ้ยรอไอ้ตัวนู้นหมุนไปเราก็กระโดดไม่ทัน โอ้ยไม่ไหวเลย ขอนี้อีกสักรอบนะครับ ถ้าไม่ไหวแล้วจะคงขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน โอ้ยไม่ไหวจริงๆ ด่านนี้ยากพอสมควรเลยนะครับ โอ้ ไปเลยเจ๊ โอเคเข้ามาเล่นกันเยอะๆนะครับ สนุกมากๆ ทั้งตื่นเต้น ทั้งน่ากลัว โอ้ มันสุดยอดมากๆเลย สำหรับวันนี้ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม